โดยเฉพาะการสอนเรื่องรักนวลสงวนตัวหรือการรักษาเขาเรียกว่าพรหมจรรย์หรือเรื่องทางเพศให้ดีนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยจะไปส่งผลต่อการสร้างครอบครัวในอนาคตสมมุติว่าเราปลูกต้นไม้ต้นไม้เนี่ยเป็นต้นที่ดินอุดมสมบูรณ์เวลาปลูกอะไรมันจะขึ้นดีใช่ไหมไอ้ตัว feminine ของผู้หญิงอ่ะเปรียบเสมือนความอุดมสมบูรณ์ของดินอ่ะลองนึกภาพว่าถ้าดินนะถ้าดินผืนนั้นถูกปลูกด้วยพืชที่มันล้มลุกเขาเรียกว่าพืชที่แบบเขาเรียกอะไรไร่เลื่อนลอยอ่ะลองนึกภาพนะปลูกแบบไร่เลื่อนลอยคล้ายๆกับ1ปีโค่น2ปีโค่นเพราะนั้นเกิดอะไรขึ้นหน้าดินน่ะสารเขาเรียกว่าสารอาหารหน้าดินถูกทำลายเอาออกไปหมดเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นผู้หญิงที่ถูกเขาเรียกว่าไม่รักนวลสงวนตัวของตัวเองเนี่ยแล้วเอาเซ็กหรือเอาร่างกายไปให้ผู้ชายที่ไม่คิดจะเลี้ยงเขาก็คือเปรียบเสมือนกับไม้ล้มลุกอ่ะคือปลูกแป๊บหนึ่งทิ้งคล้ายๆกับอยู่ปีนึงนอนด้วยกันเลิกกันไม่ได้คิดจะเลี้ยงแต่แรกเพราะเลี้ยงตัวเองยังเลี้ยงไม่ได้ถูกไหมยังอยู่ในวัยเรียนม.ปลายหรือมหาลัยยังขอเงินแม่อยู่เลยจะเลี้ยงใครได้แล้วเราไม่ได้สอนลูกสาวให้รักนวลสงวนตัวใช่ไหมแล้วลูกสาวก็ไปอยู่หอด้วยกันก็ไปนอนเกิดอะไรขึ้นมันเหมือนกับปลูกไร่เลื่อนลอยอ่ะหน้าดินสารเคมีดินหมดเกิดอะไรขึ้นพอไปมีครอบครัวปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นเพราะว่าสารอาหารดินหมดแล้วนั่นแหละคือปัญหาของคนที่ body count หรือผ่านผู้ชายมาโดยที่มาเยอะมากเกินไปทำให้พอไปสร้างครอบครัวนึกภาพว่าผู้หญิงที่มี feminine ที่มันสูงพอไปสร้างครอบครัวไปเลี้ยงลูกไปเลี้ยงสามีไปเลี้ยงอะไรมันจะเติบโตดีหมดเลยแต่คนที่ไม่จัดการตรงนี้ดีๆเนี่ยก็จะเหมือนกับดินที่ไม่มีแร่ธาตุนะปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นเพราะนั้นผู้หญิงที่เคยผ่านอะไรมาเยอะเกินไปนะครับแล้วโดยเพราะเวลาเลิกกับผู้ชายแล้วถูกทิ้งถูกนอกใจหรืออะไรก็จะทำให้เหมือนหน้าดินถูกทำลายใช่ไหมก็จะทำให้พอไปสร้างครอบครัวมันไม่โตอ่ะบางทีผู้ชายนอกใจบางทีลูกก็เป็นซึมเศร้าบางทีก็อะไรแบบนี้เพราะผู้หญิงหน้าที่หลักคือการประคองครอบครัวให้เหมือนเป็นที่แบบทำให้ครอบครัวเติบโตเพราะนั้นสมาชิกในครอบครัวเปรียบเสมือนต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้แล้วผู้หญิงเปรียบเหมือนหน้าดินตรงนั้นนะนี่คือความสำคัญตรงนี้เลยนะครับ